สวัสดีสมาชิกอะโทมี่ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ฤดูใบไม้ร่วงแห่งความอุดมสมบูรณ์ได้มาถึงเดือนกันยายนแล้วครับ ถามมาต่อไปกับท่านประธานจะเริ่มแล้วนะครับ หากฟังเรื่องเล่าช่วงก่อตั้ง ท่านประธานนั้นบรรยายซะจนเลือดกำเดาไหลเลย สงสัยว่าท่านบรรยายด้วยความคิดอะไร ถึงได้มีความมุ่งมั่นมากขนาดนั้น เอาล่ะครับ ตอนนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่ผมอยากให้สมาชิกแต่ละคนประสบความสำเร็จนะครับ คนที่มาร่วมทำธุรกิจในช่วงก่อตั้ง ฐานะของแต่ละคนนั้นดูสิ้นหวังมากๆเลยครับ ซึ่งทุกคนต้องลุกขึ้น แล้วออกจากความสิ้นหวังนั้นไปให้ได้ ตอนนั้นสถานการณ์เป็นแบบนั้น มันเป็นใจอันปรารถนาที่อยากจะหลุดออกจากความสิ้นหวังนั้นนะครับ แล้วความลำบากของกลุ่มคนในช่วงก่อตั้ง มันน่าสิ้นหวังเหลือเกินครับ มันไม่ใช่ความสิ้นหวังของพวกเขาอย่างเดียวนะครับ แต่ความสิ้นหวังนั้นมันส่งไปถึงครอบครัวของพวกเขาด้วย ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องออกจากจุดนั้นให้ได้ ขอเพียงแค่มีวิธี ขอเพียงแค่มีหนทาง เราจะต้องออกจากตรงนั้นให้ได้ ความปรารถนาอันแรงกล้านี้ทำให้ผมเทหมดหน้าตัก ทำอย่างเต็มที่สุดตัวไปแบบนั้น ผมคิดอย่างนั้นนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ของทุกคนเป็นยังไงครับ สิ่งที่ทุกคนกำลังเจออยู่ และชีวิตบั้นปลายที่ค่อยๆเข้ามาหาเราเรื่อยๆ หากดูแล้วมันสิ้นหวัง และเป็นสถานการณ์ที่ควรจะหลุดพ้นออกมาให้ได้ ถ้ามันเป็นแบบนั้น ขอให้ทุกคนตั้งใจทำธุรกิจด้วยใจปรารถนาอันแรงกล้า ขอให้คุณทำธุรกิจด้วยความตั้งใจ และความปรารถนาอันแรงกล้า ที่อยากให้ความสำเร็จของคุณ รวมถึงความสำเร็จของ partner เป็นจริงนะครับ